ก็อันนี้เป็นปีแรกของเรานะครับณ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าปีนี้เรามีอะไรมาโชว์บ้างนะครับ เดี๋ยวไปเชิญไปที่มุมแรกเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมโซนโชว์เทคโนโลยีของเรานะครับ โดยแบ่งครึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นฮาร์ดแวร์และอีกฝั่งหนึ่งเป็นทางซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกครับแบตเตอรี่ของเราครับ เราได้จับมือกับบริษัท Ampace ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ ซี เอ ที แอล นะครับทำให้เรามีการรับประกันยาวนานสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับ อยู่ที่ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับ กันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ของเรานะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดครับ SLEEK โอ เอส หรือว่าซอฟต์แวร์ของเราครับ นี่ตรงนี้เลยครับ SLEEK EV ครับ เราไม่ได้เป็นแค่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าธรรมดานะครับ เรายังมีทั้งแอปพลิเคชัน SLEEK EV เนี่ยครับที่สามารถเปิดปิดได้ เช็คสถานะรถได้แทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบรนด์แรกในไทยนะครับ ที่สามารถสั่งการผ่านนาฬิกาได้นะครับ นี่เลย ต่อมาครับ ระบบ Fleet Management System ครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นองค์กรนะครับ ที่อยากจะเปลี่ยน fleet มอเตอร์ไซค์ของคุณให้กลายเป็น fleet มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอัจฉริยะครับ เรามีแท็บเล็ตนะครับ ที่สามารถควบคุมรถได้จำนวนมากนะครับ จะเปิดปิดเช็คสถานะรถตำแหน่งรถทุกอย่างนะครับเดี๋ยวคุณจะสร้างรั้วดิจิตอลได้ วาดวงกลมเลยครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์ของคุณครับหนีออกจากวงกลมนี้นะครับ จะถูกปิดโดยอัตโนมัติ หรือว่าเข้าสู่โหมดการขโมยครับเอต่อมานะครับ เป็นบูธมอเตอร์ไซค์ครับ ที่มีไดร์เป่าผมนะครับไม่ได้มาขายไดร์เป่าผมนะครับ แต่วันนี้เรามาเปิดตัว gadget ใหม่ครับ Gadget วี ทู แอล นะครับ เปลี่ยนให้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากลายเป็น power bank ขนาดใหญ่นะครับ มันไม่ได้สามารถที่จะใช้แค่ไดร์เป่าผมได้นะครับ ถ้าหากว่าคุณไปแคมปิ้ง คุณสามารถที่จะเอาไปต้มมาม่าทำกาแฟ หรืออื่นอีกมากมายครับ โซนต่อไปจะเป็นโซน SLEEK for Business ครับ เราจะเห็นได้ว่า SLEEK for Business ของเราทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็จะมีโซน iPad ให้คุณได้ลองเล่นดูนะครับว่าเอ้ยโปรแกรมของเรามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนที่สำคัญครับจะพาไปดูโซน S Charge ครับผมตามผมมาครับ ตอนนี้ครับ S Charge หนึ่งจุดศูนย์ ครับ สามารถทำความเร็วจากการชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สี่สิบสอง นาทีเท่านั้นครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ สิบเจ็ด สถานีทั่วประเทศไทยแล้วครับ ภายในปีหน้าครับเราตั้งเป้าว่าต้องถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดทั่วประเทศครับ แล้ววันนี้ครับเรายังมีการโชว์คอนเซ็ปต์ S Charge รูปแบบใหม่ครับ เป็น Type หก ครับ ที่จะเป็นมาตรฐานใหม่ของการชาร์จมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทยครับ สามารถทำความเร็วจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ ฝาก SLEEK EV ด้วยนะครับ เราไม่ได้เป็นแค่แบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วไปครับ เราสร้างทั้ง Ecosystem และ Infrastructure ครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจครับที่จะบอกว่าเราไม่ได้ทำแค่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นเรื่องของการรักโลก แต่ทำให้พี่ๆสามารถประหยัดได้อย่างแท้จริงครับ มีทั้งแพ็กเกจเติมเงินและแพ็กเกจบุฟเฟ่ครับ พี่ๆเติมน้ำมันเดือนละ ห้าพัน หกพัน หรือ สามพัน ครับ คุณอาจจะเหลือแค่เดือนละ สามสี่ร้อย บาท ก็เติมไฟฟ้าหรือว่าน้ำมันได้ไม่อั้นครับ ต่อมาครับ รถคันนี้ครับ S Performance ครับ มาพร้อมกับระบบ Powertrain ใหม่ มี Jetpack Controller แล้ว มีการติดตั้งจอใหม่ครับ และยังมาพร้อมกับระบบการเปิดด้วย เอ็น เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูครับ แท็บตรงนี้นะครับ ง่ายๆครับ ปึ๊บ อ่าเปิดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เป็นครั้งแรกของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับที่มีระบบนิ้วสัมผัสครับ มีระบบ mapping navigation ครับและสามารถดู fault code error ของตัวรถได้แทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับส่วนทุกท่านนะครับที่อยากจะมาสัมผัสนวัตกรรมอนาคตแห่งการเดินทางครับ มาพบได้ที่บูธ SLEEK EV นะครับบูธ จี ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับขอบคุณครับ